อร่อยอยู่
ที่ไม่ลง Top Chef เพราะกลัวเชฟบิ้กไม่ชนะ
อ่า
แชมป์จริงหรือเปล่า
แชมป์จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเขาเรียกว่า
เออ
ตัวนี้เป็นสปาโคตรปูนะครับ ก็คือสปาเกตตี้ผัด aglio olio ข้างบนจะ top ด้วยทาท่ากระเชียงปูนั่นเอง
แรกสุกหรือเปล่าไก่
ไก่สุกครับ
ปู ปู
อันนี้เป็นปูนี่
ไม่ซูวีก่อนหรอจะได้ไม่โดน
กูซุย2 ชั่วโมงแล้ว
อันนี้คือหนึ่ง portion อย่างนี้เหรอ
เราขายทั้ง loaf เลย
ทั้งโลก
อ๋อขายเป็น
ทั้ง loaf เลยก็คือ 3 ชิ้นเลย
คุณทำเป็นป่ะ
เป็น
อันนี้ระดับแบบนี้คือแบบคุณดูอย่างนี้แล้วแบบ
ง่ายๆ basic basic อันนี้มันจะมี vinaigrette in there แล้วก็ soy sauce ในนี้
ไม่ได้กัน yes พี่เอามั่งดิพี่เอามั่งดิ
ไอ้เหี้ยไป ไทยคำอังกฤษคำ
ชีสซอสแม่งทำยากกว่าทำเนื้ออีก
ใช่ใช้เวลากี่ชั่วโมงซอสถามหน่อย
อันนี้เคี่ยว3 วันครับ
น้องตอนปัจจุบันที่เราเที่ยวกี่วัน
20 นาที เบา ดีนะดีเลยแหละ
แต่ถ้าเป็นคุณทำอ่ะคุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ไหม
ดูสิ โอ้โหเหลือจะเหลือเหรอดีกว่านี้อยู่แล้ว อร่อยอร่อยอร่อย
แต่คุณทำ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ผมทำให้พนักงานกินอันเนี้ยผมทำให้พนักงานกินอันเนี้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ อัยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็ตัวตึง
บสวัสดีครับ
Hell's Kitchen
กล้าไม่มี
พี่เบียร์นะผมพี่เบียร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
พี่เบียร์ Hell แก๊งนรก
แก๊งนรกแตกครับผม
วันนี้เราพาพี่เบียร์มาร้านของเชฟบิ๊ก
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นร้านของแชมป์ Top Chef เคยเห็นในทีวี
เคยเห็นในทีวีใน YouTube แล้วก็เคยเจอตัวจริงในรายการด้วยเป็นลูกค้าผมเคยเจอ
อ๋อ EP สุดท้ายใช่ไหมผมเห็นอยู่ที่ลงรูปส่วนตัวพี่เบียร์คิดว่าพี่เบียร์ทำอาหารอร่อยไหม
EP สุดท้ายใช่ ผมว่าอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยไหมอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว
ที่ไม่ลง Top Chef เพราะกลัวเชฟบิ้กไม่ชนะ ได้
เดี๋ยวให้แบบว่ารีวิวหน่อยได้ไหม
ได้ได้
ว่าเหมือนแบบเฮ้ยรสชาติอย่างเงี้ยแชมป์มัน
แชมป์จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่อร่อยก็เดี๋ยวทำเองได้เลยนะเฮ้ยคุณอย่าไปหลอก
<laughs>
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ คุณทำอะไรคุณ
ขอโทษครับ
คุณทำอะไรคุณเนี่ย
นึ กว่านั่ง
อันนี้คือ
เที่ยวอยู่ relax relax
อาหารที่เป็นแบบ signature เลย แต่เราไม่รู้มันคืออะไรบ้าง
อ่า เราไม่รู้ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้เชฟมาแนะนำ
อ่าฮะ
ซึ่งเชฟก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้แล้ว
แบบว่าให้พี่โอ๊ตแนะนำหน่อยว่าเมนูที่เป็น
ครับ
signature ของที่ร้าน
จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยที่ไม่พลาดสักโต๊ะเลย
เมนูแจ้งเกิด
เขาเรียกว่า
ตัวนี้เป็นสปาโคตรปูนะครับ ก็คือสปาเกตตี้ผัด aglio olio ข้างบนจะ top ด้วยทาท่ากระเชียงปูนั่นเอง มันก็จะมี
ไม่ใช่ไก่นะ
ไม่ใช่ไก่นะ
ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ไก่นะเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ไก่
ไม่ใช่ไก่นะ
เออ
นะ
คุณ
แรกสุกหรือเปล่าไก่
ปู
ไก่สุกปะ
เนื้อปู
อันนี้เป็นปูอันนี้เป็นปู
ปูนะครับ
ครับ
ไม่ซูวีก่อนล่ะจะได้ไม่โดน
กูซุย2 ชั่วโมงแล้ว
แล้วก็โฟกราที่นิยมมากๆ hand cut นะครับ ชิ้นก็จะหนากว่าปกติ
อืมน่ากินมากน่ากินมาก
นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเมนูพิเศษแล้วคือเจ้า beef Wellington ที่เราย้ายมาจากอยากทำแล้ว
คือเมื่อก่อนอ่ะเมนูเนี้ยมัน
จะไม่ขายที่นี่
จะไม่ขายที่นี่แต่ว่าตอนนี้คือเขาเอามา
เอามาขายที่นี่แล้ว
บรรจุที่นี่เลย
อ่า
ใช่ แล้วก็เอาที่นู่นยกเลิก
ยกเลิกคืออ๋อให้คนย้ายมากินที่นี่
นะครับ อยากทำให้มี beef Wellington แล้วนะครับ
เอาจริงปะเนี่ย
อ๋อ
จริง
อันนี้คือหนึ่ง portion อย่างนี้เหรอ
เราขายทั้ง loaf เลย
ทั้งลบ
ทั้ง loaf เลยก็คือ
อ๋อขายเป็น
3 ชิ้นเลย
คุณทำเป็นป่ะ
เป็น
อันนี้ระดับแบบนี้คือแบบคุณดูอย่างนี้แล้วแบบ
ง่ายๆ basic basic อันนี้คือพื้นฐานของคนที่เรียนเชฟ
เหมือน
มันเรียกว่ามันเป็น
อยู่แล้ว
classical dish ของฝรั่งเศส
Foundation เออ
จริงป่ะเนี่ย
อยู่แล้วเป็น classical dish เลย
ใช่ใช่ใช่ เออ
โอเคอร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะเออแต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะเทคนิคสูงส่งเยอะอันนี้บอกเลย
ใช้เทคนิคเยอะกรรมวิธีเยอะแล้ววัตถุดิบใช้องค์ประกอบค่อนข้างเยอะตัวนี้
เออ ใช่
ตัวนี้เป็น
นะครับ เป็น scallop carpaccio ครับ เป็นคล้ายๆสลัด แต่ว่ามีความสดชื่นสดชื่นหน่อย มีความเป็นญี่ปุ่นโดยกาทิ vinaigrette นั่นเอง
เมนูนี้ข้างหน้าเลย
เมนูนี้คือ rib eye นะครับ rib eye
แล้วมันอายใครอ่ะ
eye พี่ rib eye นี่เป็นซอส Café de Paris ครับ ก็เป็นซอสที่
โอเค เน้นไปทาง butter
ใช่ครับ
อือหือ
แต่ตอนนี้เราก็เสิร์ฟคู่กับตัว red wine ไว้ red wine beef sauce beef jus มาด้วย
ไอแนวรู้เยอะซะแล้ว
อ่า beef juice เอ้าไม่เราก็ถามเราอยากรู้
อ๋อถามอ๋อโอเค
นี่
แล้วข้างหน้านี้
ข้างหน้านี่เป็น truffle soup ที่ขายอยู่ในเมนูประจำนะครับแล้วก็ prawn bisque soup
อ๋ออันนี้ที่บอกในครัวคือเป็นตัวมันกุ้งใช่ไหม
ตัวมันกุ้งเป็นซุปมันกุ้งนั่นเองนะครับเป็นซุป
อ่า ข้างในคืออะไรครับ
bisque ครับ เป็น bisque soup
อ๋อ bisque อ่า
ใช่ เจาะลงไปได้เลย เจาะให้ทุกอย่างแช่
มันดูลำบากนะ
เอาหลอดดูด
ใช่ไหมมันดูลำบากอะพี่เมนูพวกเนี้ย
ลำบาก
Signature เราตลอดกาลครับ เจ้ามันบดนั่นเอง pomme purée นะครับ มีทั้งเวอร์ชัน original แล้วก็เวอร์ชันทัฟเฟิลนั่นเอง
โอเค
สูตรมิชลินสตาร์2ดาว
เนียนๆครับ สองดาวใช่
สองดาวครับผม
สมมติว่ามากินอาหารที่ร้านอยากย่างก็
ครับ ครับ
อืม
คือเขาจะเสิร์ฟขนมปัง ทำเอง
ใช่ ก็จะมีหลากหลายครับ แล้วแต่บักเก็ตมาก็จะมีพวก อันนี้เป็นโชกุปัง อันนี้เป็น
อืม
country อันนี้เป็น country นะครับ หลากหลายครับ มี brioche มีอะไรพวกนี้ด้วยมี pretzel
เขาจะเสิร์ฟคู่กับไอตัว
อ่า
เนยของนอร์มันดี
เนย ของนอร์มันดี
พี่เบียร์ลองชิมว่าอาหารอย่างเงี้ยอร่อยไหม
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้
ชนะแชมเปี้ยน
เขาแชมป์เลย
เขาแชมป์ใช่ไหมเออ
คุณน่ะคุณยังไม่ได้แชมป์เลยนะ
อ้าวผมไม่ได้แชมป์
แต่ผมคุณว่าคุณทำอะไรกับเขาไหม
โอ้ยผมไม่อยากจะเป็นแชมป์กลัวงานเข้า
อ๋อเหรอ
เออยอมแพ้ดีกว่าอุ้ยยังอุ่นอยู่เลยเนี่ย
มาชิมดีกว่า
อุ่นสิ
เขาให้เจาะทิ่มทิ่มลงไป
ไม่แล้วก็ชิมข้างนอกก่อนชิมแป้งก่อน อืมมีเค็มเค็มนิดๆอร่อยอร่อยอืม
อย่างของเรากินเนี่ยเราไม่ใช่เชฟเราไม่ใช่นักรีวิวอาหารเราเป็นแค่แบบคนแนะนำอาหารให้คนอื่นเขาดูใช่ไหม
อืม อืม
เราจะได้แค่บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เนี่ยคือแม่งอร่อยรสชาติแบบเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมซุปบริก
บิส
บริกมันกุ้งเปลือกกุ้งบดบดบดกับสต๊อก
เออ
นี่แล้วก็ใส่อะไร puree
เร่
คุณอย่าถามเขา ดิคุณต้องเก่งคุณจะไปถามเขาดิ
tomato puree tomato puree ครับก็คือที่สีแดงนี่คือมาจาก tomato paste
แค่ช็อป
แค่นั่นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
tomato paste นี่คืออีกอย่างหนึ่งเลยอีกตัวหนึงเลยโอเคเชิญ
อีกอย่างหนึ่ง
ส่วนตัวนี้เป็นทรัฟเฟิลใช่ไหม
ของพี่เลยครับ อืมอร่อย
อ่า แล้วคือคุกๆอย่างนี้เหรอ
คลุกได้เลยครับ
ไอ้ก้อนๆนี้มันคือก้อนอะไรอ่ะพี่โบ๊ท
เป็น โปเก้เห็ดครับเป็นเห็ด
อืม
อันนี้ทรัฟเฟิลป่ะเนี่ย
ทัฟเฟิล
ผมดูมีความรู้ไหม
อ่า
ใช่
แต่ข้างบนเป็น Parmesan cheese หรือเปล่า
พาร์เมซานกรุ๊ปใช่ครับ
เนี่ย
อันเนี้ยแข่งกับสาระแล้วตอนเนี้ย
นี่ นี่คุณยังไม่ได้ชิมคุณยังแบบว่ารู้เลยเหรอ
เอ้าเราก็นะเราก็ต้องรู้มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ลองให้เบียร์ ไอ้นี่มันคือแผ่นชีส
อือหือเจ้มจนมาก
เป็นแผ่นชีสใช่ใช่
อันนี้มันคือเป็นแผ่นชีส
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อืมอร่อยอร่อยอร่อยเข้มข้นมากครับ
เมนูเนี้ยเราไม่เคยกินที่นี่เลย
มากกว่า
อืมอืม
อืม อร่อยวะ
อร่อยมาก ขึ้นจมูกเลยทัฟเฟิล
ไป ควักก่อน
อันไหนต่อดีแนะนำตัวนี้ใช่ไหมกันเชียงปู
กระเชียงปู
โอ้ ไม่มีชื่อให้มันดีกว่านี้
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร
สปาโคต
เป็นสปาโคตรปูครับ
สปาโคตรปู
สปา
สปาโคตรปู
เกตตี้โคตรปูขอชิมก่อนเลยปู
อ่า
เนื้อแน่นมี lemon zest ในนี้ป่ะ
มีมี
ใช่ไหม
ความสดชื่น
อืม
มีความสดชื่นอืม
citrusy หน่อย อ่า
เส้นก็ดี al dente
อืม
มีกรุบกรุบนิดนิด สดชื่นที่ชัดเจนอันนี้เน้นไปทางสดชื่นเลย
อ่า
refreshing เลย
ครับ
อ่า
มันจะ ลองทานดู
อืมกินเป็น10 จานแล้วจาน
อืมอืมใช่เหรอไม่ครั้งแรกเหรอนี่ผมครั้งแรกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีแบบแตกในปากด้วยพวกไข่ปูไข่คาเวียร์คาเวียร์ของแซลมอนใช่ไหม
อืม เขาเรียกไข่ปลาแซลมอนปะ
อืมไข่ปลาแซลมอน
มันคือคาเวียร์เหรอ
มันเรียกเป็นคือไข่ปลาทั้งหมดเรียกคาเวียร์หมดเลย
เขาเรียกครับ แซลมอนคาเวียร์
อ๋อ
อืม
อันนี้คือความรู้ใหม่นะ
แต่ว่าเป็นคาเวียร์อะไรก็
ว่ากันอีกที
ว่าที
ร้านพี่เบียร์ขายเป็นอาหารไทย
ร้านผมจริงๆแล้วผมเป็นเชฟอาหารไทย
อยู่ ที่เมลเบิร์น
นะครับผม
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนละกลับไปเปลี่ยนละ
ก็เนี่ยมาทำสูตรเลยแล้วก็ไป เอาไปบรรจุใน
ไม่พออยู่ต่างประเทศเนี่ยมึงขายอาหารฝรั่งขายฝรั่งมันขายยาก
ผมเห็นเมนูมาประมาณก็ทั่วๆไปประมาณ 20 ดอล
เยอะ 20 นิดหน่อย
เราไปกิน China Bar มันประมาณ12ดอลเองนะของพี่เบียร์ขายแพงกว่านะ
อ๋อ20 ดอล
ไม่เขาให้วัตถุดิบดี
คุณภาพมันอยู่ที่คุณภาพไง
คุณภาพไง
อู้นี่ไปกิน2คนชามเท่านี้ของเบียร์เท่าไหร่
เออกูชามเท่านี้
ผมเห็น เพื่อนผมไปถ่ายรีวิวร้านพี่เบียร์มากินไก่สะเต๊ะ
เออ กินไก่สเต๊ะใช่
2ไม้
สองไม้เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ10กว่าแล้วนะ
เออ
อ๋อเหรอ
แต่รสชาติมันเกินราคานะจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
เอาเกินราคา
เกินราคารสชาติเกินราคา
อ๋อเห็นบอกอยู่
วัตถุดิบเออวัตถุดิบก็ดีเออแล้วรสชาติแน่นอนอยู่แล้วอร่อยอร่อยเออ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
แหมมึงจะอะไรกูจัง
ไปไปไปลองอันนี้ไหม
จะเอาให้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
นี่หอยญี่ปุ่นโอตาเตะและข้างล่างเป็น
เป็นดาชิ vinaigrette ครับ
ดาชิ vinaigrette
มีความเป็นยูสุเล็ก
ดาชิกับยูสุยูสุนี่มีความเปรี้ยวหอม
ๆ เปรี้ยวหอม
เปลือกส้มเปลือกผลไม้
ต้อง
citrus
เออกูต้องไปหัดแบบเรียนรู้วิธีการพูดอย่างนี้นะนี่แบบ
และดาชิก็คือ
เปรี้ยวหอม
ปลา
ปลาแห้ง
แห้ง มีกลิ่นปลาแห้งด้วย
อันนี้ไข่ปลาริวกิวเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ยูสุยูสุ
อ๋อยูสุ
refresh หน่อย
อร่อยอร่อย refreshing
ต้องบอกว่ามันเป็น base จาก
อืม
French แต่ว่าเรามีความ improvise อาหารชาติที่เราชอบเข้าไปด้วย มีความเป็นญี่ปุ่นเล็กๆ
ใช่
มีความเป็นอิตาลีหน่อยๆไม่ได้
มันจะมี vinaigrette in there นะแล้วก็ soy sauce ในนี้
yes
พี่เอามั่ง พี่เอามั่ง
ไอ้เหี้ยไป ไทยคำอังกฤษคำแล้ว yes
นี่คือเมนูตับห่านอันเลื่องชื่อของฝรั่งเศสสับปะรดเคี่ยวน้ำตาลจะมาตัดความมันของอันนี้แล้วก็จะมีส้มด้วย
อ่ะ
ใช่ใช่ครับส้มแล้วก็ซอสเป็น passion fruit ครับ
นี่พูดตรงๆเลยนะเป็นครั้งแรกที่กินฟัวกรา
ลุยเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
จริงจริง
why ทำไม
เพราะว่าที่นู่นเขาไม่ได้สอนไงน่าจะแพงแหละวัตถุดิบอะ จะรู้มันสมควรจะเป็น buttery ใช่ไหมมันแบบเป็นเหมือนเนยเนยอ่าฮะ
เบเกอรี่ละลายในปาก
อืม
มันจะนัว
นุ่มๆนุ่มๆอ๋อเคยทานมาแล้ว
อะไรวะ ไม่ผมว่าพี่เคยกินแต่พี่แค่ไม่เคยทำ
ใช่ครับ
อืมเคยกินแต่ไม่เคยเป็นชิ้นใหญ่ๆส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟเป็นชิ้นเล็กๆอืม
อืมอืม ใช่ครับ ส่วนตัวชอบแบบฟัวกรานะ
อืม
ฟัวกราจริงๆอ่ะ
เน้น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 
มาแบบมาต่อมันเล็กๆเนี่ยมันได้แต่กลิ่นเขา
อืมอืม เออเออเรื่องมันไม่ถูกไงอืม
ครบเลยเนี่ยเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลแต่อร่อยไง
เออ อืม
มีงานวิจัยว่าคุณกินฟัวกราดีๆไม่เป็นครับ
อืมอืมอืม
ปกติถ้าเจอฟัวกราเกรด แย่หน่อยอ่ะคุณตั้งไว้หนึ่งน้ำมันแม่งเยิ้มเลยอันนั้นคือฟัวกราที่แบบ
อืมอืมอืม
ก็อันนี้แอร์มันลงด้วยว่ะพี่มันก็เลยแบบแห้ง
ไม่ เอาไปตั้งกลางแดดก็ไม่ละลายครับ
อืม
ไอ้อ๋อนี่ละลายละลายท้องกูปะเนี่ยมันจะละลายใช่ไหม
ละลายในปากครับเป็น M&M
มันย่อยได้ใช่ไหม
อันนี้เรามาเริ่ม ribeye ใช่ไหม
ribeye ครับ
นี่
ย่างถ่านใช่ครับย่างถ่านใช้บิชูตัน
ย่างถ่าน ฉะนั้นมันต้อง ต้องมี
ครับ
อันนี้ความสุขแบบไหนครับ
เป็น medium rare ครับ
เออได้อยู่ได้อยู่ medium rare อืม ได้กลิ่นควัน smoky smoky หน่อยๆ ความร้อน
คลัสมันขึ้น
ระดับสูงมัน crust มันขึ้น
ไม่ฉากจานนะแต่ว่าจริงๆพวกนี้เวลามันทำออกมา มันก็จะแบบกินเลยอย่างงี้นะ
ใช่ใช่
สมควร
มันไม่มี
ใช่
กินเลย
ใครตั้งไว้อย่างเรานานๆเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อร่อย
แต่ตั้งไว้นานนี่ยังอร่อยอยู่นะ
มันก็เลยสลดสลดหน่อย
อร่อย
นั่นแน่
นั่นน่ะ
เนี่ยเวลาการตกแต่งแบบจานของเชฟเวลาเหมือน chef's table มันต้องวนอย่างงี้
ไม่มือกูสั่น
ทำไมอะเท ทำไมเขาไม่เทลงไปตรงๆเลยเหรอ
มือกูสั่น
เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำเนื้อมาใช่ไหมเขาก็จะไม่ราดซอสบนเนื้อเลยเพราะมันจะกลบสิ่งที่เขาตั้งใจโชว์
ใช่ถ้าอยากจะกินซอสก็ไปขยะไปโดนซอส
เขาเลยซอส
อ๋อสมมติว่าผมอยากกินซอสเงี้ยก็ปาดอย่างงี้
ปาดเอาความต้องการของแต่ละคนมันต่างกันถ้าอยากจะกินเนื้อสดๆเนื้ออย่างนั้นอย่างเดียวก็จะได้ประมาณนั้นนี่มัน
เลยใช่
โอ้ดีดีดีงานเข้มข้น
เหมือนเป็น มันคือฮีโร่เลยนะของ
ใช่
สเต็กอะไรพวกนี้คือซอสเนี่ย juice เนี่ย
คือซอสแม่งทำยากกว่าทำเนื้ออีก
ใช่ใช้เวลากี่ชั่วโมงซอสถามหน่อย
อันนี้เคี่ยว3 วันครับ
เคี่ยว3 วันคิดดูแล้วกันนะ
อืม น้ำซอสปัตตานีเราเคี่ยวกี่วัน
20 นาทีเบาเลย
Beef Wellington เมนูนี้เป็นเมนูแรกที่ผมมาถ่ายร้านนี้ ผมมาร้านนี้เพราะว่าผมอยากกินตัวนี้
ใช่ แต่ ที่พี่กินหมดมันใหญ่กว่านี้นะ
โอ้โห
ใช่ใช่แต่ผมคือ
คนเดียวอ่ะผมยังตกใจแล้ว
ไม่เคยกินเลยในชีวิต
ครั้งแรก ไม่เคยกินเลย แล้วผมไปดูจากไหนมาก็ไม่รู้รู้สึกว่าพี่กูอยากกินมากแล้วเพิ่นแบบเห็นแบบร้านนี้มี
ร้านนี้มีก็เลย
ใช่แต่คือจริงๆอะผมอะเคยจะสั่งตั้งแต่ตอน ก่อนโควิดหรืออะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง
อ่าครับ
คือเคยทักไปในเพจว่าเหมือนแบบเฮ้ยเห็นในตัวเนี้ยอยากสั่งมากินอะไรอย่างงี้แต่แบบไม่ได้มีโอกาสอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่เวลา
นี่ beef Wellington ต้องกินกับไปทั้ง3อย่าง3องค์ประกอบไปด้วยกัน
อ่า
มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้าง
มันมี puff pastry แล้วก็ duxelles นี่ทำมาจากเห็
อ่า
ครับ
เห็ด
ดมาผัดแห้ง
ไอเห็ดตัวนี้ที่เขาใช้หมูตัวเมียไปดมปะ
<laughs> ตัวไหนก็ได้
ไม่ใช่นะ นั่นมันทัฟเฟิล
อ๋อ
<laughs> ตัวเนื้อก็ไปทามัสตาร์ดก่อน ดีนะดีเลยแหละ
แต่แล้วเนื้อ
มันมีกลิ่น เนื้อนุ่ม perfect
อ๋อเนื้อนุ่ม
perfect
perfect อ่ะแต่ถ้าเป็นคุณทำอ่ะคุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ไหม
juicy โอ้โหเหลือจะเหลือเหรอดีกว่านี้อยู่แล้ว
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
แต่คุณทำ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ผมทำให้พนักงานกินอันเนี้ย
เอาจริงเหรอ
เอาทำง่าย <laughs> ทำทิ้งไม่ได้
เอ้า จริง ไปถามพนักงานร้านผมเลยเนี่ยกูทำ beef Wellington ให้พนักงานกิน
เอ้ย แต่ beef ที่ออสเตรเลียมันถูกกว่าที
ถูก
ใช่เพราะตอนนี้เราก็นำเข้าจากออสเตรเลีย
่ ไทย
ใช่ไหมล่ะ
เพราะตอนนี้เราใช้เป็นวากิวออสเตรเลีย ใช่ครับ
มันสั่งให้ผมกินทั้งชิ้น
ได้ราดเยอะๆนะ
แต่ทีเด็ดของมันอยู่ที่ puff pastry เหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่
มันมีความกรอบข้างนอก
อือหือ
หืมกินสักโคตรน่ากินเลย
ดูสะใจเนาะ
มันนุ่มอ่ะ
คนดูก็สะใจเลยอะ
มันนุ่มมาก
เนื้อนุ่มใช่ไหมมาตัด
คือกินร่วมกันอ่ะมันโอเคแบบดีมากๆพี่ลองกินแบบผมเลย
ดีมาก กินเลยอย่างนั้นเหรอ
อ่ะลองดูพี่
อืม
กินนี่กินเป็นเบอร์เกอร์เลยนะ อืม
แต่พอมันกัดเข้าไปอ่ะ
อืม
มันนุ่มจนแบบมันกัดเคี้ยวขาด
อืมอืมอืม
เนาะ
แล้ว seasoning มาดีไม่ต้องมาเติมเกลือพริกไทยอะไรเลย อร่อยลงตัวอยู่แล้ว คุยแล้วก็หยิ่งกับเราอ่ะเดี๋ยวนี้
อืม
พอดังแล้วคุยด้วยก็ไม่คุยด้วย
อืม
หยิ่งแล้วเราอ่ะ
อืม อืม
ให้กูกินบ้าง
คำมาคำเดียวพี่
คุณภาพนี่ อย่าไปหยองเรา อร่อยมาก
รสชาติมาเต็มมาก
อ้าวมากับช่วงคุยกับเบียร์ <laughs> อยากให้มาลองนะอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าผมชอบมากๆแล้ว ร้านนี้ทำแบบอร่อยมากๆมาไอ้นี่หมดแล้วดิเอ้ยเหลือ
เหลือตัวมันบด
ไงเหลือมันเอ้า
อันนี้มันเป็นกินคู่กับ
คุณ เอ้า
ซอสราดแล้วราดแล้ว
นี่ตัวนี้เหมือนกัน
ไม่มันกินคู่กัน
อ๋อเป็นสลัด
เอ้าคุณไม่ต้องรีวิวด้วยดิ
ได้
อันนี้มันเป็นชีสนะพี่เบียร์
ครับผม
ชีสทอดนี่เหรอ
เอาไปอบ
พูดอร่อยมาก
เขาเอาชีสไปโรยๆในวงแหวนใช่ไหมแล้วเข้าเครื่องอบแล้วมันก็จะสุกบนถาด ร้อนมันน่าจะเลย
แดกเป็นโดริโตสเลย อันนี้เป็นแบบว่าอันที่แบบว่าภูมิใจนำเสนอ
เป็นตัวประกอบที่หน้าตาดีมาก
โอ้นี่เรียกว่าแบบ
สายทิศ
ผมบอกเลยว่าปกติผมกินแต่มันบด KFC
ครับ
พอมากินอันนี้คือไอ้เหี้ยอร่อยมาก
เหรอ
อร่อยกว่า KFC
เอาไปเปรียบเทียบกับ KFC
น้ำตาซึมเล็กๆ
แทนจะให้เกียรติเขาบ้าง
ที่เห็นซึมๆนี่ไม่ใช่เหงื่อนะน้ำตา อันนี้ก็น้ำตาไหลนะครับ
นี่ smooth มาก
เหี้ยเนียน
เนียนจัด
เนียนกว่าตูดพี่เบียร์อีก
ดีดีดี
พี่เบียร์ก็น้ำตาไหล
ละมุนละมุน ละมุน
ไม่ใช่อร่อยนะร้อน
ร้อนปาก
ครับ
มีกลิ่น butter ในนี้ที่แบบชัดเจนชัดเจนว่า butter เนี่ย
มีแน่นอน ครับผม ครับ
มันมีนมมีครีมในนี้
ครับ
แล้วก็มันนี่คงไปขูดรูดเยอะมากหลายรอบกี่รอบหลายรอบ
อะไรนะอะไรนะคุณเลยนะ
เรา double ครับ
คือต้องเอาไปมันไปบดไม่ให้บดแค่บดอย่างเดียวต้องเอาไปผ่าน strip ผ่านเหมือน
ไปซิป
สติป
ตะแกรง
ใช่ครับ
เล็กๆเล็กๆเพื่อให้ว่าตัวมันจะออกมาเป็นตัวเล็กๆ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 
มันเนียน ปุยๆเลย ปุยปุย
โอ้นี่ทัฟเฟิลหรือพริกไทยดำเนี่ย
ทัฟเฟิลครับ
โอเคนึกว่าพริกไทยดำแหมพริกไทยดำผสมมาหลอกหรือเปล่า
ไม่พี่
ลวกปากเลย
ได้
ลวกปากเพิ่งออกมาจาก
ตอนเนี้ยเพดานอะไปหมดแล้วนะ
น้ำตาอะไร
เตาอบ ออกมาจากเตาอบ
คือมันบดตรงนี้มันต้องกินร้อนๆมันจะแบบอร่อยแล้วตอนเย็นปุ๊บด้วยความที่มัน buttery เนาะมันก็จะเป็นไอ้นี่หน่อยเป็นล้ำๆหน่อย
Buttery ใช่ ใช่กลิ่นทัฟเฟิลเตะจมูกทันที
ใช่ครับ
นี่จมูกทับหักเมื่อกี้นี่ อร่อยอร่อยอร่อยละมุนละมุนเกิดเป็น base อันนี้แล้วมา add ทัฟเฟิล
ใช่แล้วเป็นอาทัฟเฟิลใช่ครับ
ต่อ
อร่อยนะเป็นสูตรมิชลินสตาร์2
อร่อย
ดาว
นี่ถ้าขนมปังมาจิ้ม
อ้าว
อะไรนี้นะโอ้โหขนมปั
ขนมปังอยู่ไหนนะ
งทำเองนี่ อือหือ
เฮ้ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีสมมติว่าเรามาเราสั่งตัวนี้พี่เบลลองกินดูอร่อยไหมมันเข้ากันไหม
อืม ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเราสั่งอย่างนี้มาแล้วสั่งมาแบบ
อืม
dip กินอย่างนี้ก็ได้
ลูกชายผมนะเฟรนช์ฟรายจิ้มเลย
อืม
เฟรนช์ฟรายจิ้มก็ได้นะ
ได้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 
อืม
มันจะได้ความ crunchy ขึ้นมา
crunchy อืม
อันนี้แบบโฮวีตอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับครับ
สำหรับแบบว่าสายสุขภาพอะไรอย่างงี้
แต่สุภาพ
อืมอืม
กินมาทุกเมนูแล้ว
ครับ
อ่ะ
ชอบทุกอย่างเลย
อ๋อทุกอย่างเลยพูดได้ตรงๆแล้วชอบทุกอย่างเลยในนี้เพราะว่าแต่ละเมนูนี่เอกลักษณ์ส่วนตัวมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อันนี้ร้านเปิดปิดยังไงบ้างครับเฮียโบ๊ท
ร้านเปิดทุกวันครับหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวครับ
ปิดวันจันทร์ทุกวันจันทร์
ปิดอยู่ทุกวันจันทร์ที่เหลือเปิดหมดครับ
อ่าฮะ
ถ้าวันธรรมดาเปิด5 โมงถึง4 ทุ่ม
อือฮึ
วันเสาร์อาทิตย์เปิดมีรอบเที่ยงด้วยนะครับเที่ยงถึงบ่าย
อ่าฮะ
2แล้วก็5 โมงถึง4 ทุ่ม
อยากให้มาลองเพราะว่าจริงๆอ่ะคนเห็น
อืม
ครับ
แบบเมนูพวกเนี้ย
อ่าฮะ
จะแบบเห็นว่าเฮ้ยมันแพงหรือเปล่าไม่ได้แพง
จอดรถมีหน้าร้านจอดได้ประมาณสองคันครับแล้วก็จะมีลานจอดรถที่ใกล้เคียงมีรถกอล์ฟรับส่ง
แต่เดี๋ยว
อ่า
แต่เดี๋ยวเราจะใส่ไอตัวรายละเอียดไว้ตรงคำอธิบายของคลิปเป็นตัวไอ
อ่าจอดรถได้ที่ไหนอ่า
Google Map เราสามารถไปจอดรถที่ตรง
ลานจอด
ลานจอดแล้วเขาจะให้บัตรเป็นอย่างนี้มา
ใช่บัตรจอดรถ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าเราจ่ายไปก่อน50 บาทแล้วก็เอาอันเนี้ยมาใช้เป็นส่วนลดใน
ครับ
อ่า
ร้านให้50 บาท
อ่าอ่าโอเค
ใช่ครับ
ให้พี่เบียร์ฝากร้านด้วย
ฝากร้านพี่เบียร์หน่อย
ฝากร้านนะครับฝากร้านที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับร้านชื่อ Wokaholic นะครับขายอาหารไทยผัดไทยผัดซีอิ๊วแกงเขียวแกงแดง basic อาหารไทยนะครับรสชาติดีทุกอย่างเชิญมาชิมเชิญมาทานเชิญมาอุดหนุนกันได้ครับผม
ก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณพี่เบียร์นะผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่โบ๊ทด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณรายการด้วย
พี่โบ๊ทมากๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย